สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pailin Ponwiang วันนี้จะมาทำการหาคำตอบของ homework ข้อที่ 1 ค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้เราทำการคัดลอกโจทย์ข้อที่ 1 ไปเลยค่ะ หลังจากทำการคัดลอกเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำโจทย์ข้อที่ 1 นะคะ ไปใส่ใน ChatGPT ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ ChatGPT นะคะ เขียนโค้ดให้ค่ะ รอสักครู่นะคะ ให้ ChatGPT นะคะทำการเขียนโค้ดให้กับเราค่ะ หลังจากที่ ChatGPT นะคะทำการเขียนโค้ดให้เสร็จแล้ว ให้เราทำการคัดลอกโค้ดนะคะ จากนั้นนะคะไปที่ Save Cell ทำการวางโค้ดที่เราคัดลอกมาค่ะ จากนั้นนะคะทำการหาคำตอบค่ะ เมื่อได้คำตอบเสร็จแล้วนะคะ ให้ทำการคัดลอกค่ะ และนำคำตอบนะคะไปใส่ที่ homework ค่ะ ทำการตรวจสอบก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะ คำตอบถูกต้องค่ะ ขอบคุณค่ะ